สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กันที่ นาเช่นเคยนะครับ ทุกคน พามาดูมันนาชุด รุ่นแรกที่ปลูกนะครับ เจอปัญหานะครับ ตอนเตรียมดินนะครับ ความชื้นไม่พอนะครับ ตอนเตรียมดินความชื้นไม่พอ ไม่ได้สูบน้ำใส่นะครับ บริเวณนี้ ตอนนี้เรากำลังทำการสูบน้ำเข้าสวน มันนะครับ เราผิดพลาดตรงที่ว่า ก่อนไถนะครับ เราไม่ได้ สูบน้ำใส่นะครับ ทีนี้ เกิดภาวะแล้งนะครับ ดินแห้งนะครับทำให้ มีปัญหานะครับ มันของเรา ตายค่อนข้างเยอะนะครับ สองงานนี้นะครับตายเยอะนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ดินจะชุ่มอยู่นะครับ ตอนไถนะครับ ก็มันก็จะออกดีนะครับเพื่อนเห็นไหม นี่โดยเฉพาะที่ล่มๆอย่างนี้นะครับ เกิด หมดเลยทุกต้นนะครับ สองงานนั้นนะครับ มันจะเกิดดีนะครับ เพราะว่ามันมีความชื้นนะครับ ตอนที่เราไถนะครับ ส่วนสองงานนี้นะครับความชื้นน้อยนะครับ เราไม่ได้สูบน้ำใส่นะครับ ทำให้ดินมันแห้งไวผิดปกตินะครับทำให้ มันของเราตายค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราถึงมาสูบน้ำใส่นะทุกคน ตอนนี้กำลังทำการสูบน้ำ นาของเราก็อยู่ติดกับ ข้อดีคือติดกับคลองเลยนะครับ ก็คือติดกับห้วยธรรมชาตินะทุกคน เราก็สูบน้ำเข้ามาใส่ นา นะพอสูบเสร็จเราก็ทำการนำมันมาแซมนะครับ ที่มันตายเยอะๆนะครับ มันจะเป็นดินทรายเท่านี้ดินทรายนะครับ วันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นล้วนปนทรายนะครับ ตอนนี้ทำการสูบน้ำใส่อยู่นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาลำมันมาแซม บริเวณที่มันตายนะครับ รุ่นนี้ก็ประมาณเดือนกว่าๆได้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกที่ปลูกมันนานะครับ อายุประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ตายค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผิดพลาดตรงที่ไม่ได้สูบน้ำใส่ก่อนไถนะครับ
กาคูอย่าเหยียบมันแม่
มันนาชุดแรกนะครับ จริงๆแล้วมันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราสูบน้ำใส่ตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้คือตอนไถนะครับ ดินมีความชื้นนะครับ อัตราการเกิดอัตราการรอดก็จะเยอะนะครับ ส่วนล็อกนี้นะครับ ตอนไถนี่แห้งมากนะเป็นขี้ดินทรายเป็นผงเลยนะครับ ทีนี้ความชื้นไม่มีนะครับ อัตราการเกิดเลยน้อยนะครับ ฝั่งนู้น เกิดน้อยมากนะครับตายค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยมาสูบน้ำใส่นะครับ ตรงไหนมีความชื้นตรงนั้นเขาก็จะเกิดนะครับ ตรงไหนที่ แล้งๆก็จะตายค่อนข้างเยอะนะครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนมานะสูบน้ำใส่มันนาทุกคน ชุดแรกก็จะปลูกอยู่ นับ4ล็อก ประมาณ2ไร่ 2ไร่กว่าๆนะครับ วันนี้ก็มาสูบน้ำ ใส่มันครับ สูบมาจาก ด้านนู้นนะครับ เสียงเครื่องนะเป็นรถไถเดินตามนะครับ รถไถเดินตามใช้ในการ สูบน้ำขึ้นมานะครับ ถ้าดินมีความชื้นแต่แรกนะครับมันก็สวยไปแล้วนะครับมันผิดพลาดตรงที่ไม่ได้สูบน้ำใส่นะครับ ทุกคน นี่ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนมานะสูบน้ำใส่ มันสำปะหลังของเรานะครับ เพราะกว่าจะผ่านแล้งไปได้ก็อีกหลายเดือนนะครับสูบ ใส่นะครับ ตัวไหนตายก็ซ่อมแซมกันไปนะครับผม ก็ประมาณนี้คลิปนี้ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผมสำหรับ การทำมัน ในนาข้าวนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ นี่คือสูบน้ำเข้าเต็มแล้วนะครับ ส่วนนี้คือ มันตายค่อนข้างน้อยครับ สูบน้ำใส่ นะครับมันนา มีปุ๋ยอะไรดีนะครับใส่ให้เต็มที่ครับมันนามันระยะสั้นครับต้องรีบขุนเอาหัวครับผม หลังจากสูบน้ำเข้าเต็ม นี่ แรงดีนักจัดน้ำให้เลยครับผม นี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ